อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่กับ ไม่กับละวันนี้จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ นี่ค่ะสกุชชี่ มันไม่สโลว์นะคะ แต่ว่า มันไม่สโลว์เหมือนกัน นี่ด้านหลัง นี่ด้านหน้า เห็นแล้วใช่ไหมคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย